ต่อกันที่เรื่องของการนำเข้าบุหรี่จากต่างประเทศนะครับโดยผิดกฎหมายทางด้านของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าปอศ.บุกค้นแหล่งซุกซ่อนบุหรี่นำเข้าโดยผิดกฎหมายกลางกรุงนะครับหลอกขายให้เด็กและเยาวชนก็เลยทำให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยสูญเสียรายได้นะครับมูลค่ากว่า สองล้านบาทครับ ไปดูกันหน่อยนะครับมีทั้งเรื่องของยาเสพติดนะฮะวันนี้มีเรื่องของบุหรี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอศ.ร่วมกันตรวจค้นสองจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในซอยโรงหนังกรุงสยามเก่าเขตบางเขนกรุงเทพและอีกจุดหนึ่งก็คือห้องพักแห่งหนึ่งในซอยเดียวกันนะครับก็คือซอยโรงหนังกรุงสยามแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครไปพบของกลางเป็นบุหรี่ต่างประเทศหรือบุหรี่นอกนะฮะคุณฟารุกลองสังเกตดูมีหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยฮะมียี่ห้อต่างๆแล้วก็มีกล่องนะครับที่เป็นสีค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมีทั้งสีขาวสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีเหลืองก็มีนะครับบางส่วนก็เข้าใจว่าอาจจะแตกต่างกันเรื่องของตัวกลิ่นของบุหรี่ด้วยนั่นเองครับซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้นะครับจำนวน
<chuckles> ครับ
สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ซองมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นประมาณ สองล้านบาทครับ จากการตรวจค้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาชายหนึ่งรายอายุ สี่สิบสาม ปีฐานช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของอันเข้ามานะครับในหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักรซึ่งของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรก็คือยังไม่ได้เสียภาษีอากรนั่นเองครับ โดยผู้ต้องหามีพฤติการลักลอบจำหน่ายสินค้าคล้ายกับเครือข่ายที่เคยจับกุมรวมถึงรูปแบบบรรจุภัณฑ์กล่องพัสดุก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันน่าจะมีแหล่งที่มาจากที่เดียวกันนั่นเองซึ่งนะครับผู้ต้องหาก็รับสารภาพเพียงว่าได้ซื้อต่อมาจากร้านแถวแถวย่านแจ้งวัฒนะนะครับโดยจะซื้อ สองถึงสาม เดือนต่อครั้งและจากการตรวจสอบสินค้าก็ยังพบว่าไม่ปรากฏตราหรือฉลากเกี่ยวกับตัวสินค้าว่าเป็นสินค้าชนิดใดหรือใช้งานอย่างไรหรือสัญลักษณ์ที่ระบุว่าได้ผ่านตัวแทนนำเข้าในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับทำให้น่าเชื่อได้ว่าถูกลักลอบนำเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมาย แล้วก็ยังพบผู้ต้องหาเป็นผู้นำตรวจค้น เมื่อตรวจยึดของกลางแล้วนะครับ ได้มีการเชิญผู้ต้องหามาให้ปากคำและแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
ครับ
สังเกตดูก็ลักษณะน่าจะคล้ายๆกับร้านขายของชำหรือเปล่า
ใช
อยู่ในซอย่ดังกล่าวก็คือซอยโรงหนังกรุงสยามนี่นะครับคุณผู้ชม แถวแถวอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปขอตรวจค้นหน่อย ที่น่าสนใจก็คือปกติเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจค้นเนี่ยมันก็จะต้องมีฉลากที่ระบุนะครับ อย่างเช่นตัวแทนประเทศไทยเป็นบริษัทไหนที่นำบุหรี่เข้ามา
ครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่พบก็คือไม่มีนะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นบุหรี่นอกนะครับที่หนีนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทยก็คือไม่เสียภาษีนั่นเองครับ
อืม ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการลงดาบเรื่องของบุหรี่เถื่อนเนี่ยก็มีมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็มีการเปรียบเทียบปรับเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเจอหนึ่งซองเนี่ยปรับไปถึง แปดสิบ บาท นี่คือข้อมูลจากปีประมาณ หกหนึ่ง คุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าบุหรี่ซองละ แปดสิบ บาทเนี่ยใช้เทียบค่าปรับบุหรี่เถื่อนในการสกัดการสกัดกั้นนะฮะการลักลอบนำเข้านะฮะ คือเป็นขั้นต้นนะ สมมุติเจอหนึ่งซองเนี่ยคือเปรียบเทียบปรับเลย แปดสิบ บาทเออมูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกนะฮะ
ครับ
ก็เจอไปครั้งนี้ก็รวมๆแล้วกว่า สอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับจริงๆมันน่ากลัวนะครับคุณผู้ชมน่ากลัวตรงที่มันไม่มีฉลากระบุว่าเป็นสินค้าชนิดหรือว่าประเภทใดหรือว่าใช้งานอย่างไรให้ถูกวิธีคืออย่างน้อยๆถ้าเป็นบุหรี่ที่นะครับเขาผลิตขึ้นมาตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายมีการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับมันก็อาจจะยังอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นเรื่องของการบรรจุสารนิโคตินนะครับวัตถุดิบต่างๆที่อยู่ภายในบุหรี่ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีฉลากระบุเลยเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ
อืม ครับ อืม ครับ
มันจะมีผลต่อร่างกายมากขนาดไหน
อืม
นะอย่างเนี้ยนะเท่าที่เราสังเกตมันก็คือจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ V E S S นะครับน่าจะออกเสียงว่า West หรือเปล่านะแล้วก็มีอันนี้ก็คือเป็นเท็กซัสนะครับก็อาจจะเป็นชื่อรัฐรัฐหนึ่งของสหรัฐนั่นเองครับ
อันนี้มีดี แอนด์ เจ ด้วย แต่ละอันก็คือบอกว่าน่าซื้อเหมือนกันนะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นบอกว่าต่างประเทศไงคุณ แต่ว่า <laughs> บอกเลยว่าเวลาคุณซื้อไปแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เรื่องของความปลอดภัยแล้วหนึ่งอย่าง
นั่นน่ะสิครับ
และที่สำคัญนะฮะ ก็คือว่าแน่นอนเวลาดูดดูดเนี่ยอาจจะมีตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกุมคุณได้นะ
ครับ
เห็นว่าเอ้ยบุหรี่ไม่ได้มีตราสารที่ถูกแปะไว้ด้วยตราสารเสียภาษีของประเทศไทย
ฮะ
คือก็คือโดนจับได้เลยนะฮะ แต่ผมเข้าใจแหละว่าบางทีในการเปิดพวกแบบนี้มันก็คือการลักลอบเข้ามาแล้วก็คือขายถูกกว่าปกติ แต่ว่าราคามันก็ขึ้นมาตามยุคสมัยเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีที่สุดก็คือว่าไม่สูบเลยดีกว่า หรือสูบน้อยลงครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วย
ครับ